สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า The Darkest Tales เป็นเกมที่มาใหม่บน Steam นะฮะ ซึ่งเป็น demo อยู่ พอดีว่าเลื่อนหาเกมดูแล้วเจอเกมนี้นะฮะ น่าสนใจดี เป็นตัวละครที่เหมือนจะเป็นตุ๊กตาหมีนะครับ ผจญภัย มันดูเท่ดีนะ ตุ๊กตาหมีดูเท่ดูอึมครึมดีนะฮะ เบื้องหลังเรื่องราวอะไรจะเป็นยังไงนะฮะ demo จะไปถึงไหนเอามาลองเล่นดูก่อน
Once upon a time,
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
in a little room
ในห้องแห่งหนึ่ง
in the stillness of
ที่ปกคลุมไปด้วยความมืด
a little light
มีแสงสว่างเล็กๆ กระพริบขึ้นมา
seemingly unable to rest.
อย่างไม่หยุด
For many years,
หลายปีมาแล้วที่แสงสว่างนี้
sleep.
คอยปกป้องนางฟ้าของเธออย่างไม่หยุด แต่ว่าตอนนี้
Something
มีบางอย่างที่ทำให้เธอไม่สบายใจ
The little light gathered
เจ้าแสงสว่างดวงนี้
and
ใช้พลังเวทมนต์ของเธอบินไปรอบๆห้อง
she needed
เธอต้องตั้งสติและคิดให้ได้
She paused
เธอมาหยุดดูรูปนางฟ้าตัวน้อยของเธอที่ชื่อว่าอลิเซีย
with the
ทำให้เธอคิดได้ว่าเธอต้องมุ่งมั่นและตัดสินใจได้แล้วว่าจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
determined air of someone knows The girl with the
สาวน้อยที่ยิ้มหวานอย่างนั้น แต่ตอนนี้เธออยู่ในความมืด เจ้าแสงสว่างตอนนี้ก็นึกแผนการได้
All she needed
สิ่งที่เธอต้องการนั้นคือผู้ช่วยที่มีความกล้าหาญและเธอรู้ว่าต้องหาที่ไหน หืม เจ้าหมีนี่เอง อยู่ในกล่อง นี่ไง เอาเร็วเข้าลุกขึ้นมาเร็ว เจ้าแก่ขนปุย เฮ้ย เสียงน่ารำคาญอย่างนี้มันคุ้นๆแฮะ ก็ฉลาดดีนี่ แต่มั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดอลิเซียไม่อยู่อันตรายเนี่ย ฉันไม่ปลุกนายหรอก ฟังดูเหมือนเรื่องใหญ่นะ เอาไว้มีเวลาก็มาเล่าให้ฟังแล้วกัน หยุดอู้แล้วตื่นขึ้นมาได้แล้วเจ้าหมี มาเสียเวลามากเลยนะ ตอนนี้เธอถูกปีศาจแห่งความฝันจับตัวไปนะ แล้วฉันรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับปีศาจบ้าง แล้วผู้หญิงบ้าๆคนหนึ่งน่ะ แต่ว่าอลิเซียไม่สนนะ ฉันพูดมาตลอดเลยนะว่านายเนี่ยมันอีโก้สูงมาก แต่เธอก็ยังเชื่อในตัวนายว่านายคือฮีโร่ของเธอ ฟังฉันให้ดีนะ เจ้าแสงสว่าง ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดถึงเรื่องอะไร ปีศาจแห่งความฝันเหรอ ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย รู้ไหมผู้หญิงคนนั้นเนี่ยขังฉันอยู่ในกล่องนี้ โดยไม่สนใจเลย ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ หรือแม้แต่ในความฝัน ฉันว่าเธอจัดการเองได้นะ งอน มีงอน อ่า ฉันเข้าใจแล้ว เธอทำให้นายโกรธใช่ไหมล่ะ นี่นายติดอยู่ในนี้กี่ปีแล้วเหรอ กี่เดือน หรือว่ากี่ปี แล้วพอมาตอนนี้ นายจะปฏิเสธไม่ช่วยเธอ เพราะว่าเธอไม่เล่นกับนายเนี่ยนะ ทำไมเธอไม่เล่นกับตุ๊กตาหมีแก่ๆตัวนี้ เอาล่ะ ฉันจะพูดให้ละกันนะ เพราะว่านายเนี่ยมันขี้ขลาดแล้วก็น่ารังเกียจมากเลย หุบปากของเธอแล้วเลิกแซะสักทีได้ไหม อ่ะพูดมาแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไปซะ โธ่ไม่งอนน่าเจ้าหมีผู้น่าสงสาร อลิเซียของเราตอนนี้เนี่ยกำลังหลับฝันลึกอยู่ อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ แต่ว่ามันมีปีศาจแห่งความฝันกำลังดูดกินความฝันของเธออยู่ ลุงงี้เรียนฮอกวอตส์แต่แรกดีกว่า แล้วถ้าเกิดที่เธอพูดมาเมื่อกี้เป็นความจริงเนี่ย เราสองคนจะทำอะไรได้ เชื่อฉันเถอะนา นายเป็นตุ๊กตาตัวสุดท้ายที่ฉันจะมาขอความช่วยเหลือเลยนะ เขาเรื่องนี้แล้วได้ไหมเจ้าแมลง โอเคโอเคทำไมต้องรีบอย่างนั้นด้วยล่ะ อย่างที่ฉันเคยพูดไง ฉันสามารถใช้เวทมนต์นำพาใครก็ได้ไปที่โลกแห่งความฝันของอลิเซีย นายเคยปกป้องความฝันของอลิเซียจากปีศาจมาหลายปีแล้วนะ อ้าว ตอนนี้ก็ยอมรับได้แล้วใช่ไหมว่าอลิเซียเนี่ยต้องการตุ๊กตาหมีอย่างฉันมากกว่าแมลงอย่างเธอในความฝันใช่ไหม ฉันก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากหรอกนะ ถ้าเกิดฉันเป็นนายเนี่ย ฉันแค่อยากจะบอกว่าถึงแม้ว่านายจะเป็นหมีเก่าๆแก่ๆตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดนายทำได้ นายก็จะผ่านไปได้อย่างง่ายเลยแหละ แล้วแผนการล่ะ พังทุกอย่างที่ขวางทางใช่ไหม ก็ประมาณนั้นแหละ โอเค ฉันจะตามเธอไปเอง ไปยืดแขนยืดขาหน่อย เข้าไปในโลกความฝัน ยืดแขนยืดขาเหรอ หรือว่าฉันยังไม่ได้อธิบายนะ เธออธิบายมาเยอะมากแล้วเจ้าแมลง ฉันไม่ได้อยากจะเป็นฮีโร่อะไรหรอกนะ แต่ว่าทั้งเจ้าปีศาจแล้วก็เธอเนี่ย ทำให้ฉันรู้สึกเริ่มคันไปทั้งตัวแล้ว แต่เชื่อฉันเถอะ เธอไม่รู้หรอกว่ามันน่าหงุดหงิดแค่ไหน ที่ต้องเป็นตุ๊กตาแล้วก็ติดอยู่ในนั้นเป็นปีเป็นปี อือฮึเปิดทางให้แล้ว ไปเลย พี่หมี พี่หมีขี้งอนเอออ๋อ เป็น ทู ดี ฮะ เลื่อนเหมือนซ้ายขวาแบบ Little Nightmare ใช่ไหมไปทางไหน ตามแสงสว่างไป แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออเออเออมันกระโดดมันเหมือนต้องมีจังหวะกดก่อนด้วย โอเค โอเค control แปลกๆแฮะ กด S ลงมาข้างล่างได้ อ่าฮะแปลงอุ๊ What โดนดินสอไม่ได้ โอเค อืม เหมือนตัวมันเบาๆ แปลกๆ กระโดดแปลกๆ แต่ว่าโอเคอยู่ ภาพสวยดี เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย ดูสิ เมื่อกี้ได้ยังเป็นตุ๊กตาหมีอยู่เลย เขามาในความฝันเหรอ อากาศหนาว หิมะเต็มไปหมด เจ้าหิ่งห้อยเมื่อกี้ไปไหนแล้ว แกอยู่ไหน เออโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออ ใครกัน มีมนุษย์ด้วย หนูน้อยหมวกแดงเหรอ ใช่ไหมเนี่ย อืมกลิ่นแปลกๆนะ
Hmm, what a strange smell. And who might you
แกเป็นใครเนี่ย
You don't smell like a filthy wolf.
แกไม่ได้เป็นหมาป่าใช่ ไหม
Are you lost by any chance?
แล้วหลงทางเหรอ อ่าฮะ ก็อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดเธอใจดีเนี่ย ช่วยชี้ทางให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันจะไปเอง
A serious error of judgment, my dear.
นี่มันฟังดู แย่มากเลยนะที่รัก
Didn't your mother warn you about getting lost?
นี่แม่ของนายไม่ได้ เตือนเลยเหรอ ว่าระวังเรื่องหลงทางน่ะ นี่มันก็ เริ่มดึกมากแล้วนะ
It's too late now. The forest is infested with abominable wolves who can't wait to tear your shreds.
ในป่านั้นเต็มไปด้วยหมาป่า ที่คอยจะ ฉีกเนื้อนายออกเป็นชิ้นๆ และตอนนี้พวกมันก็ได้กลิ่นนายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
And they already caught your scent.
แล้วนี่ฉันจบแล้วใช่ไหม แต่มันก็ยังพอมีทางที่จะช่วยเจ้าขนปุกปุยอย่างนาย
There might be a way to save your fur.
ได้นะ
If you can get to my grandma's house quickly.
ถ้านายไปที่บ้านย่าของฉัน จริงด้วย ก็ปล่อยฉันไปสักทีสิ ฉันจะรีบไป
<laughs>
<laughs> แล้วก็อย่าหลงทางแล้วกันนะคราวนี้ หนูน้อยหมวกแดงเปลี่ยนไป เธอเปลี่ยนไปมาก เสียงหอนมาเริ่มสยองขึ้นทุกที แต่ว่าเราจะไม่วิ่งหนีหรอก เราจะสู้มันใช่ไหม ใช่ครับ ไม่เจ้าขนปุย นี่แหละเป็นเวลาที่ดีที่จะต้องหนี เราต้องหาอาวุธก่อน ถ้าไม่มีอาวุธเราสู้ไม่ได้นะ อือฮึ โอเค หาอาวุธก่อน กระจกในการ teleport นะฮะ เชื่อมต่อกับโลกโดยตรง กด ดับเบิลยู เข้าไป อ๋อ เหมือนเป็น map เหรอ อืออู้โอ้โหโอ้โห มี fall damage ด้วย อะไรเนี่ย อู้ อ๋อ กระโดดข้าม มีแถบเลือดอยู่สามขีด สามหรือสี่ สี่ใช่ไหม อู้ เหลือหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ดู มันจะดูข้างบน เออ มี save ให้ไหมเนี่ย ไปเร็วพี่หมี หาอาวุธ อาวุธอยู่ไหน ภาพสวยดีนะฮะ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันดู dark dark ไม่ได้แบบพี่หมีใจดี โอ้โห ข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย มันไม่มีอาวุธสู้ เจ้าหมาป่ามา ลบเออ เออเหยียบข้างหลังได้ไหมโอ้โห เหยียบไม่ได้ แค่โดนยังไม่ได้เลยอ่ะฮะ มาเลย เจ้าหมาป่า อย่าให้เจออาวุธ แกไม่รอดแน่ อืม มาเลย มาเลย ตามมาสิ อาวุธของเราอยู่ไหน อาวุธ อาวุธ ลบ อือ ลบ เป็นไง งงนะสิ ขึ้นมาได้ไหม ไม่ตามแล้วเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย หนอน หนอนหนาม กระโดดข้าม อู้โอ้ย เนี่ยมันคำนวณยาก โอเค เหมือนเป็นจุด save เหมือนภาพกระตุกหน่อยๆ เป็น checkpoint ฮะ อ่าดีดไปตรงนู้นได้ใช่ไหม เอ๊ะ เออข้างล่าง โอ้โห โอ้โห หนาม โอ้โห พี่หมี โดน อืม heal กด H เป็นการ heal ขอบคุณมากเลย ไม่สอนตั้งแต่แรกล่ะ ปุ่มอะไรเนี่ย ใครกลนหรือคำราม อืออือนั่นไง หลับ หลับ แต่แกตื่นแล้ว ข้างล่างมีรูนะ กระโดดข้าม แกล่วงไปสิ อ่าฮะ หัวเราะแค่นี้นะ เออ มันโหลดฉากแล้วมันกระตุกอ่ะ กรรไกร อ๋อ อาวุธเราคือ กรรไกร
We were looking for.
กด control เพื่อเป็นการสู้กับศัตรู โอเค control อ๋อ control ซ้ายด้วยนะ ไม่ปุ่มแปลกๆ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปลี่ยน อย่างนี้แหละ เฮ้ย มีเก็บด้วย เท่มาก พี่หมี ไหนศัตรูสักตัวสิ อ๋อ มันเป็นพื้นเลโก้ อันนี้อะไรเนี่ย checkpoint ใช่ไหม ไหน อุ้ย ศัตรูสักตัวสิ มาเจอกันหน่อย หลับเหรออ่าฮะ มาดิ มาดิ อืม โอ้ย โดนหาง อืม โอ้ย โดนหนาม <laughs> เออ เดี๋ยวก่อน ฮิวก่อน ฮิว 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 เออ อ๋อ ฮิวต้องกดค้างไว้ อืม อืม โอเค กดฮิวหน่อย อ๋อ ต้องกดค้างไว้ฮะ ซ่อม ได้ทีละแถบ เฮ้ย เท่ดีแฮะ น่าสนใจ พี่หมีแบบแก่แล้ว ขี้งอน แต่ต้องมาช่วยเจ้าของเก่า อุ้ย อะไรเนี่ย ตัวอะไร อือ อือ เฮ้ย ต้องตัดข้างบนหรือเปล่า มันต้องตัดข้างบน โอ้โหอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอือฮะอือฮะ ไม่ได้แฮะ ข้างล่างไปได้ไหมอ๋อ นี่มันลงได้ อ่ะฮะ เหมือนเป็นตัวต่อ มีค้างคาว มาเลย มาสิ มาสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย อย่าลงหนามสิครับพี่ โอ้ เรียบร้อย heal โอ้หมดแล้วพลัง heal up skill heal หรือว่า skill โจมตีเอาโจมตีมาก่อน หนึ่ง point กดยังไง อ๋อ up มาตรงนี้ อันที่ยังไม่มี นี่ heal level สอง โอเค save ไม่ได้ใช่ไหม มีแต่ checkpoint เหมือนยังเป็นช่วง tutorial อยู่นะฮะ สู้ได้ไหมเนี่ยตัวนี้ อือ ตีไม่ได้ ตีไม่เข้า โอ้ งั้นก็ข้ามไป อุ้ยโอ้ <laughs> จะรู้ไหมเราว่าชนไม่ได้ อ่ะโอเค checkpoint ละ โอเคครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ